เอาละครับผมก็ขอสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ก็กลับมาอยู่กันในเกม Roblox นะครับผมใน map ที่มีชื่อว่า Hunting Zombie กันอีกแล้วนั่นเองนะครับผมซึ่งในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการฟาร์มตังนะครับผมกับรีโลยังไงถึงจะฟาร์มได้คุ้มที่สุดนั่นเองนะครับผมถ้าทุกคนอยากจะรู้กันแล้วนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของผมด้วยนะครับผมถ้าทุกคนพร้อมกันแล้วนะครับผมก็ไปดูคลิปกันเลยครับ ก็ต้องขอสวัสดีทุกคนอีกรอบหนึ่งด้วยนะทุกคนก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ตามที่ผมได้บอกไปต้นคลิปเลยนะครับซึ่งในวันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการฟาร์มตังนะครับผมกับรีโลยังไงให้ดีที่สุดนะครับผมให้ได้เยอะที่สุดเท่าที่เราจะทำได้นั่นเองนะครับซึ่งวิธีนี้ก็เป็นวิธีเทคนิคส่วนตัวนะทุกคนอาจจะไม่ได้ดีนะครับผมอาจจะแบบอาจจะมีวิธีที่ดีกว่านี้ก็ได้แต่ผมอาจจะยังไม่รู้อะไรอันนี้ก็ก็แล้วแต่วิธีของทุกคนนะครับผมใครที่มีวิธีที่ที่ดีกว่านี้ก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์บอกกันได้นะซึ่งอ่ะนะครับเรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะครับผมสำหรับวิธีการฟาร์มตังนะครับผมกับรีโลซึ่งในขั้นตอนแรกผมจะสอนวิธีการฟาร์มตังก่อนละกันนะครับผมซึ่งสำหรับใครที่อยากได้รีโลนะครับผมก็สามารถกอย้อนไปดูหลังๆคลิปได้นั่นเองนะทุกคนซึ่งเพราะว่าวิธีแรกผมจะสอนวิธีการฟาร์มตังก่อนนั่นเองนะครับมานะครับผมสำหรับวิธีการฟาร์มตังเราจะฟาร์มจากไหนได้บ้างนะฮะก็เราจะฟาร์มจาก quest ประจำวันเลยนะครับผมทุกคนอาจจะไม่ได้เยอะมากแต่ผมแนะนำว่าให้ทุกคนทำอ่าทุกวันนะฮะถ้าทุกคนแบบว่างๆนะครับผมเห็น quest มันรีแล้วเราก็ทำไปหน่อยก็ได้นะครับเพราะว่ามันก็ได้ตังค์นะครับผมไม่มากก็น้อยนะทุกคนแล้วก็สำหรับ quest secret เนี่ยอันนี้ก็ ส่วนใหญ่มันจะเป็นได้พวก trade reroll นะครับได้พวก spin มาเนาะก็อาจจะไม่ได้ตังค์อะไรเยอะมากนะฮะอย่างต่อไปครับผมก็คือจุดหลักของเรานั่นเองนะครับผมก็คือการที่เราจะลงทางด้านของ story นั่นเองนะครับผมซึ่งตอนเนี้ยมันจริงๆอ่ะคือเราสามารถหาตังค์ได้จากโค้ดนะครับผมแต่ตอนเนี้ยเขาไม่ได้แจกโค้ดนะครับแล้วก็รู้สึกว่าโค้ดจะหมดอายุหมดแล้วด้วยนั่นเองนะทุกคนสำหรับใครที่อยากได้โค้ดใหม่ๆก็ไปติดตามที่ Discord เขาได้นะแล้วก็แนะนำว่าทุกคนอยากจะได้ตังค์ให้เยอะกว่านี้นะครับผมก็แนะนำว่าให้มาเล่นช่วงที่เขาจะอัปเดตอะไรประมาณนี้เพราะว่าเขาจะแจกทางด้านของคูณสอง drop นะครับผมแล้วก็คูณสองตังค์นะฮะรู้สึกว่าเขาจะแจกในช่วงอัปเดตนะก็มาลองเล่นกันช่วงนั้นก็ได้นั่นเองนะทุกคนก็สำหรับใครที่แบบอยากฟาร์มตังค์นะผมก็รู้ว่าทุกคนอยากฟาร์มตังค์เพราะว่าจะเอาทางด้านของเคียวใช่ไหมก็ไม่ต้องรีบนะครับผมเรามีเวลากันอยู่ที่หนึ่งสัปดาห์นั่นเองนะครับผมอีกหนึ่งสัปดาห์นะครับก็สามารถฟาร์มเรื่อยๆได้นะครับผมหนึ่งล้านชิวๆผมบอกเลยโอเคเรามาเข้าเรื่องกันดีกว่านะครับผมก็คือวิธีการฟาร์มตังค์ที่ผมจะแนะนำก็คือลง story นี่แหละนะฮะก็จะเป็นทางด้านของการลงทางด้านของ School นั่นเองนะฮะ เราจะลง School แบบ Nightmare นะทุกคนอ่ะประมาณนี้นะครับผมจะแนะนำทางด้านของ School ถามว่าทำไมผมถึงแนะนำ School เพราะว่า School มันเป็นด่านที่สั้นนะครับแล้วก็จบเร็วซอมบี้มันจะอยู่กันเป็นรวมกลุ่มกันได้ง่ายกว่านั่นเองนะฮะซึ่งสำหรับเซตสัตว์เลี้ยงที่ผมจะแนะนำที่ให้ทุกคนเอาไปนะครับผมก็จะมีแบบเก่งมากๆเลยแล้วก็แบบ basic basic สำหรับผู้เล่นใหม่นะครับก็จะมีอันนี้ก็จะเป็นแบบสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับผมก็จะเป็นทางด้านของสัตว์เลี้ยงอ่าหมาหรือว่าแมวก็ได้นะครับเพราะว่าสองตัวนี้มีความสามารถเหมือนกันนะทุกคนก็สำหรับมือใหม่แบบจ๋าๆเลยก็ใส่ทั้งแมวใส่ทั้งหมาไปเลยก็ได้นะครับแต่ถ้าแบบขยับขั้นมานิดนึงนะครับทุกคนก็จะเลือกว่าจะใส่แมวหรือจะใส่หมาก็ได้นะครับส่วนตัวชอบแมวก็จะถอดหมาทิ้งนะครับแล้วผมก็จะใส่ทางด้านของเจ้ากระต่ายไปแทนนั่นเองนะครับเพราะว่ากระต่ายมันจะฮิวเลือดเราด้วย แล้วก็จะให้ทางด้านของโอกาส drop เราที่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับแล้วก็แมวมันจะให้เราที่ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับผมก็จะรวมเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับผมในการ drop ของใน map นั้นนั่นเองนะครับอ่ะแล้วก็สำหรับคนที่แบบเก่งขึ้นมาอีกนะครับผมแบบเก่งแบบโอ้โหเก่งแบบพร้อมแล้วนะครับก็คือง่ายๆเลยครับผม mythic สองตัวจบนะครับก็รวมกันนะครับรวมกันทั้งสองอย่างก็มีโอกาส drop อยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนั่นเองนะทุกคนซึ่งในคลิปนี้ก็จะใช้ทางด้านของกระต่ายกับแมวแล้วกันนะทุกคนก็อันนี้ผมจะใช้แบบให้ดูนะครับผมว่าถ้าผมใช้เซตแบบ basic basic เราจะได้ตังค์อยู่ที่เท่าไหร่ต่อรอบนะทุกคนอ่ะนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับสัตว์เลี้ยงนะฮะแล้วก็สำหรับ perk perk ที่ผมแนะนำนะครับผมก็ไม่เชิงว่าแนะนำหรอก perk มันไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่ก็เอาเป็นว่าเอา perk ที่ทุกคนถนัดแล้วกันนะครับสำหรับ perk ที่ผมถนัดก็จะเป็นทางด้านของ Critical นั่นเองเพราะว่าอะไรนะครับเพราะว่า Critical มัน damage แรงนะครับเราจะทำให้เราแบบจบด่านได้เร็วขึ้นอะไรแบบนี้ก็ช่วยได้เยอะนั่นเองนะครับผมเพราะว่า Critical มันก็บวก damage ได้พอสมควรเลยนะแล้วก็สำหรับ weapon weapon หรือว่าอุปกรณ์ที่ผมแนะนำ ก็จะเป็นทางด้านของกีตาร์นะครับผมผมจะไม่แนะนำเคียวนะเพราะว่าเคียวคือส่วนใหญ่เนี่ยที่ทุกคนที่ทุกคนต้องการตังค์เนี่ยก็คือต้องการตังค์เพื่อที่จะที่จะไปซื้อเคียวนะครับผมผมก็จะไม่แนะนำเคียวในครั้งนี้นะครับผมจริงๆเนี่ยถามว่าเคียวมันดีไหมเคียวมันดีนะทุกคนถ้าใครแบบจะฟาร์มตังค์เนี่ยจะฟาร์มตังค์แบบดองไว้อะไรเงี้ยผมบอกเลยว่าเคียวมันก็เป็นอะไรที่ดีเหมือนกันนะทุกคนก็แนะนำเคียวในการฟาร์มตังค์ได้เช่นกันนะครับสำหรับคนที่มีเคียวนะแต่สำหรับคนที่ไม่มีเราก็ย้อนกลับมานะครับเราจะใช้ทางด้านของกีตาร์นะฮะซึ่งอันนี้ต้องบอกก่อนว่าทำไมถึงเลือกกีตาร์เพราะว่าหนึ่งเลยนะครับผมกีตาร์ skill ultimate มันค่อนข้างที่จะกว้างนะครับผมมันจะมีประโยชน์มากตอนที่เราไปสู้กับซอมบี้ที่มันรวมกลุ่มกันเยอะๆนะฮะเดี๋ยวผมจะใช้ให้ดูแล้วกันสำหรับอุปกรณ์นะครับผมถ้าเป็นไปได้ผมก็อยากจะให้ทุกคนใช้ทางด้านของกีตาร์นะครับผมแต่ถ้าแบบใครไม่อยากได้นะครับอยากจะเปลี่ยนก็เปลี่ยนได้เช่นกันนะครับผมเอาที่ทุกคนชอบจะดีที่สุดนั่นเองนะทุกคนซึ่งแต่แต่ถ้าในคลิปนี้ผมก็จะแนะนำเป็นทางด้านของกีตาร์นะครับผมเพราะว่าเดี๋ยวผมก็จะอธิบายในเกมแล้วกันนะครับผมเพราะว่าเราพูดเราไม่เห็นภาพกันอยู่แล้วนะฮะโอเคซึ่งกีตาร์นะครับผมจะใช้กีตาร์เปล่าๆเลยก็ได้นะครับหรือว่าใครแบบมี reroll แล้วก็สุ่ม reroll หากีตาร์ให้แบบให้ buff มันก็ได้นะฮะอันนี้ก็แล้วแต่ทุกคนเลยนะครับผมเพราะว่าเราไม่มี reroll เราไม่มีความสามารถของทางด้านของ trade reroll เนี่ยกีตาร์ก็ยังเก่งอยู่เหมือนกันนะครับทางด้านของ reroll มันก็ไม่ได้ช่วยเราอะไรเรามากหรอกโอเคทีนี้เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันในเกมเลยดีกว่าครับทุกคนว่าจะเป็นยังไงนะฮะก็ด่านก็จะเป็นสักครู่นะครับในแม่ไปนะครับเดี๋ยวเราไปเจอกันในเกมเลยครับผมเอาแล้วครับผมตอนนี้ก็กลับมากันที่ในเกมแล้วนะครับเอ้ยไม่ใช่สิเราเราต้องบอกว่าเรามาอยู่กันในเกมเลยนะครับผมอ่ะขั้นตอนแรกก็รวมมอนครับผมรวมซอมบี้แล้วก็ ตีไปได้ให้มันตายไปในทีเดียวนั่นเองประมาณนี้ ซึ่งอันนี้ผมจะสอน trick เล็กๆน้อยๆนะทุกคนวิธีการ dash นะครับผมมันจะ dash ได้ไกลมากขึ้นถ้าทุกคนแบบอ่า dash แบบเฉียงๆนะครับก็คือกดปุ่ม W กับปุ่ม D นะฮะกดปุ่ม W กับปุ่ม D ให้มันเดินเฉียงๆอย่างนี้แล้วก็ dash ปุ๊บนะฮะเห็นไหมคือมันจะ dash ได้ไกลขึ้นนะครับผมไม่มากก็น้อยอ่ะประมาณนี้เห็นปะอันนี้คือมันจะ dash ได้ไกลขึ้นนะทุกคน อ่าเป็น trick เล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับใครที่ยังไม่รู้เนาะเออเห็นไหมคือมันจะช่วยเราได้มากเลยนะครับในการรวบมอนในการที่เราจะแบบเดินไปถึงจุดสุดท้ายได้เร็วขึ้นซึ่งสำหรับใครที่ต้องการจะมาฟาร์มตังผมแนะนำว่าใครถ้าใครแบบเล่นสูตรผมนะ คือเราจะมีอาวุธสองอันใช่ไหมเราจะใช้ทางด้านของกีตาร์อย่างเดียวนะทุกคนเราจะไม่เปลี่ยนอาวุธใช้นะครับอ่ะถามว่าเพราะอะไรถึงไม่เปลี่ยนอาวุธใช้เพราะว่าเราต้องต้องการที่เราจะเก็บ ulti นะครับผมเก็บ ultimate ของกีตาร์ให้ได้ก่อนที่มันจะถึงด่านเอ่อตึกนะครับถ้าเราแบบออกไปนอกตึกแล้วเนี่ยเราต้องต้องเราจะต้องใช้ทางด้านของ เอ่อกีตาร์นะครับ skill ultimate ของมันนะฮะซึ่งมันได้ชัวร์ๆอยู่แล้วนะครับถ้าทุกคนกดโซโล่ถ้าทุกคนใช้ damage จากกีตาร์แบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยยังไงก็ได้อยู่แล้วนะครับสำหรับ ulti ส่วนมอนนะครับทุกคนจะมีวิธีเคลียร์ยังไงอันนี้ก็แล้วแต่ความถนัดของทุกคนเลยนั่นเองนะครับซึ่งผมก็ใช้วิธีการรวมมอนนะครับแล้วก็กด skill C นะครับผม C เสร็จก็ตามด้วย X นะครับประมาณนี้ส่วน skill Z ผมจะไม่ค่อยได้ใช้นะเพราะว่า skill Z มันค่อนข้างที่จะเล็งยากนั่นเอง อ่ะ C ไปอย่างเงี้ย แล้วก็ dash กลับมาแล้วก็กด X อ่ะอะไรประมาณนี้นะฮะซึ่งในบางครั้งเนี่ยมอนมันอาจจะ bug นิดนึงนะทุกคนมันอาจจะแบบติดตรงประตูทุกคนก็ย้อนกลับไปตีมันนิดนึงนะฮะอันนี้ก็แล้วแต่ทุกคนเล่นอ่ะเห็นไหมทุกคนตอนนี้เราก็ได้ทางด้านของ ultimate แล้วนะครับถ้าเราได้ ultimate ของกีตาร์แล้วเนี่ยทุกคนจะเปลี่ยนเป็นใช้เป็นของอีกอย่างหนึ่งของทุกคนก็ได้นะเป็นอุปกรณ์อีกอย่างหนึ่งของทุกคนก็ได้เพราะว่าจุดประสงค์หลักเราคือเราต้องได้กีตาร์ ultimate ให้ได้นะฮะอ่ะเห็นไหมพอเรามาถึงจุดจุดตรงนี้แล้วนะทุกคนเราต้องรวมมอนให้ได้ที่เร็วที่สุด อ่ะนะครับโดนตีก็ปล่อยครับไม่ต้องกลัวนะครับเลือดเราเยอะอยู่แล้วอ่ะรวมมาให้หมดกด skill E critical แล้วก็กด ultimate เท่านี้เราก็จะเคลียร์ทั้งข้างบนวันนี้แบบ ชิวๆสบายๆเรียบร้อยเห็นไหม เรียงหมดเรียงหมดอันไหนไม่ตายเราก็เก็บงานนิดนึงครับทุกคนอ่ะไอตัวนี้มันไม่เข้ามาในระยะเราก็ สไลด์เก็บงานไป แล้วก็ปาดไปเลยอ่าประมาณนี้นะครับซึ่งถ้าบางทีเนี่ยทุกคนอาจจะไม่ได้เจอแบบนี้ทุกคนอาจจะแบบเจอสุ่มทางแยกกันนะครับผมแยกซ้ายแยกขวาอะไรอย่างนี้ซึ่งผมแนะนำว่าให้ไปทางด้านของอีกทางหนึ่งนะครับผมไปทางที่มันไม่มีวิทยุแล้วก็ทุกคนก็ไปลากมานะครับผมแล้วก็กลับมาทางที่แบบ เราตรงไปแล้วจะเจอกับวิทยุอันเนี้ยเห็นไหมเออ แนะนำว่าให้ลากมาจากอีกด้านหนึ่งนะฮะพอเราเคลียร์เสร็จปุ๊บเราจะได้วิ่งเข้าไปกดวิทยุได้เลยนั่นเองนะครับประมาณนี้อ่ะนะครับแล้วก็ตรงนี้ทุกคนจะจุกจะทำอะไรก็แล้วแต่ครับผมแล้วก็รวมมันก็ได้นะครับรวมรวมเยอะๆแล้วก็กดทีเดียวนะครับเพราะว่าแบบเราจะได้แบบไม่ต้องไปตีแบบเยอะแยะเยอะแยะเยอะๆนะครับ อ่ะประมาณนี้ เห็นไหม ปั๊บ skill Z มันโดนยากมากเลยเมื่อกี้ โอเคตรงนี้ก็ไม่มีอะไรนะทุกคนเดี๋ยวผมก็เก็บเคียวไปหน่อยละกัน เก็บ ulti ของเคียวไปด้วยนิดนึงก็ตรงนี้ก็เป็นไปได้ก็ฟาร์ม ulti เอาไว้ก็ได้นะทุกคนจะฟาร์ม ultimate เอาไว้ก็ได้เพราะว่า ultimate เนี่ยผมจะเอาเก็บไว้ใช้กับบอสแบบแบบอย่างเดียวเลยนะใช้กับบอสแบบโดยตรงเลยอย่างเดียวเลยซึ่งบอสนะครับผมจะเกิดทุกๆสี่สิบวินะฮะจะเกิดในถ้ามันเหลือแบบสี่สิบวิสุดท้ายนะครับบอสมันก็จะเกิดมานั่นเอง ตอนนี้ก็ไม่มีอะไรครับผมฟาร์มฟาร์มเก็บ ultimate ไปก่อนฮะ โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็ สี่สิบวิแล้วนะครับบอสก็จะเกิดแล้วนะครับแต่ข้อเสียของด่านนี้ก็คือบอสมันจะติด bug นะทุกคน บอสมันจะติด bug อย่างเงี้ยเออซึ่งทางเกมเนี่ยมันก็ยังไม่ได้แก้นะครับตรงนี้นะฮะ นี่ก็เมื่อกี้ก็เห็นนะครับผมบอสมันเกิดประมาณ สี่สิบสอง สี่สิบสามวินะทุกคนประมาณนี้ เนี่ยเห็นไหมคือบอสมันจะ bug ซึ่งผมก็ไม่รู้นะครับว่ามันจะแก้ยังไง คือวิธีการแก้ของผมก็คือถ้าใครแบบ อาวุธอีกอย่างหนึ่งเป็นคาตานะก็แนะนำว่าให้ใช้คาตานะนะครับเพราะว่าคาตานะมันรวบบอสได้นะครับเราก็จะสามารถรวบบอสถึงด้วยนะ เราก็สามารถดึงบอสขึ้นมาได้นะฮะ แต่ในกรณีนี้คือผมไม่ได้สุ่มคาตานะมา ก็จะใช้วิธีนี้ก็คือ ก็คือต้องรอ skill จนกว่าเราจะมี skill อะนะครับ ถ้าใครแบบต้องการฟาร์มตังจริงๆบอสก็ปล่อยไปเลยก็ได้นะทุกคนปล่อยไปเลยก็ได้นะฮะเพราะว่าถ้าทุกคนเพราะว่าส่วนใหญ่ที่เราตีบอสคือเราจะเอา reroll กันใช่ไหม reroll เราไปหาจากด่านของด่านท่อระบายน้ำก็ได้นะครับ โอเคอันนี้ผมขออนุญาตข้ามไปเลยแล้วกันนะทุกคนถ้าใครแบบอยากจะตีก็ตีก็ได้นะ พอเฮลิคอปเตอร์มาเราก็ขึ้นไปเลยนะทุกคนเพื่อจะที่จะไม่ได้เสียเวลาเยอะนะครับโอเคประมาณนี้นะครับก็จบประมาณเจ็ดนาทีนะครับแล้วก็ได้ตังค์มาอยู่ที่ประมาณ สองหมื่น นั่นเองนะทุกคนอ่ะประมาณนี้นะครับผม อ่ะนะครับสำหรับวิธีการฟาร์มตังก็จบไปแล้วนะทุกคนทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันที่วิธีการฟาร์ม trade reroll กันบ้างดีกว่านะทุกคน trade reroll นะครับผมสำหรับใครที่มือใหม่คืออะไรนะครับ trade reroll ก็คืออันนี้นะฮะก็คือการสุ่ม buff นะครับผมให้กับของของเรานั่นเองนะครับซึ่ง buff ที่ออกยากที่สุดก็คือ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับโอเคนะครับมาสำหรับ trade reroll ทีมที่แนะนำก็เหมือนเดิมนะครับก็ใช้ได้เหมือนกันสัตว์เลี้ยงก็ใช้เซตนี้ก็ได้นะครับสำหรับมือใหม่นะฮะแต่สำหรับคนที่แบบ เล่นมาเยอะแล้วนะครับมี mythic แล้วก็ใช้ mythic นะครับ mythic ก็คือดีที่สุดแล้วนะครับสองอันเนี้ยแล้วก็สำหรับ perk ก็เหมือนเดิมนะครับผมไม่ต้องไปเปลี่ยนอะไรก็คือ critical นั่นเองนะฮะอันนี้ก็แล้วแต่ความชอบเหมือนเดิมนะครับผมจะใช้แวมไพร์จะใช้ critical อะไรก็แล้วแต่นะฮะ เพราะว่า critical ถามว่าทำไมผมถึงแนะนำเพราะว่ามันจบเร็วเพราะว่า damage มันแรงนั่นเองแล้วก็สำหรับ weapon สำหรับด่านนี้ที่ผมแนะนำมันก็จริงๆมันก็เรียกได้ว่ามันก็ได้ทุกได้ทุกสายนะฮะอันนี้เอาแบบง่ายๆนะทุกคนเอาแบบไม่ต้องใช้ดวงเยอะนะฮะเอา regen นะฮะก็ใช้ทางด้านของกีตาร์กับปืนนะครับผมใช้กีตาร์ใช้กีตาร์กับปืนไปเลยนะฮะเพราะว่าสอง skill นี้มันเป็นค่อนข้างที่มันค่อนข้างที่จะเป็น skill full เอ โอ อี นะฮะ ถ้าใครแบบมีดวงมานิดนึงนะครับจะใช้ทางด้านของ Great Sword คู่กับกีตาร์ก็ได้นะครับแต่สำหรับคาตานะผมไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่เพราะว่า skill มันค่อนข้างจะตีใกล้แล้วก็มันต้องรอ cooldown ของ skill นานนิดนึงนะครับแต่มันก็ไม่ได้นานมาก แต่ถ้าถ้าจะให้แนะนำด่านเนี้ยผมแนะนำเป็น Great Sword มากกว่านะครับอันนี้ก็เป็นความคิดส่วนตัวผมนะอ่าเอาแบบง่ายๆก็จะเป็นทางด้านของกีตาร์กับปืนนะครับปืนคู่แต่ถ้าคนแบบมีงบมานิดนึงก็จะใช้ทางด้านของ Great Sword กับกีตาร์ประมาณนี้นะครับอ่ะพูดกันง่ายๆ โอเคแต่ณที่นี้ผมมีเคียวผมก็จะขอใช้เคียวแล้วนะกันนะทุกคนก็คืออันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับเราก็แค่ใส่สุดไปเลยครับผมเจออะไรก็ตีไปเลยอย่างเดียวเลยเราไม่ต้องอะไรมากนะฮะ โอเคเราไปเจอกันในเกมเลยครับผม อ่ะโอเคครับผมตอนนี้ก็เข้ามาในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ไม่มีอะไรมากครับผมก็ฟาร์มเลยครับผม แล้วก็ลากมอนไปเลย ลากมอนไป ลากมอนไป โอเค แล้วก็อันนี้มันเป็น bug ของเกมอีกอย่างหนึ่งนะครับ ไม่รู้ว่าตอนที่ผมปล่อยคลิปนี้ไปเขาจะแก้หรือยังนะ ก็คืออาวุธนะครับผม มันจะไม่ cooldown มาให้เรา ก็คือ skill มันไม่ยอม ไม่ยอมแบบ cooldown ให้เราใช้นะครับผม ก็วิธีการแก้ก็คือเราต้องถืออาวุธนั้นนะครับ ประมาณแบบ สองถึงสาม วิอะไรประมาณเนี้ย ให้ cooldown มันมันมันทำงานตลอดนะฮะ เพราะว่าบางทีถ้าเราแบบถือแค่อาวุธอย่างเดียวเนี่ย แล้วแล้วเราสลับมาเป็นอีกอาวุธหนึ่งก็คือ skill มันยังไม่ cooldown นะครับ มันยังแบบยังไม่เต็มหลอดให้เราเลยนะครับ อันนี้ก็คือวิธีแก้ ก็คือเราเอาเราก็ถืออาวุธอย่างละ สองถึงสาม วินะครับ แล้วก็เปลี่ยนสลับมาเป็นอาวุธที่เราต้องการจะใช้อะไรประมาณนั้นนะครับ ไม่รู้ว่าทุกคนจะเข้าใจหรือเปล่านะไอ้ไอ้ cooldown อะไรของ skill เนี่ย ก็คือว่าง่ายๆก็คือเหมือนแบบ skill มันไม่เพิ่มให้เลยน่ะ ก็คือแบบมันมันจะเป็นสีเทาให้เลยอะแบบไม่มีสักหลอดไม่ขึ้นมาสักหลอดนิดนึงอะเออ ก็ <laughs> หวังว่าทุกคนจะเข้าใจนะทุกคน มันเป็น trick เล็กๆน้อยๆก็อยากจะแนะนำทุกคนนั่นเองนะฮะ ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรครับทุกคนก็แค่เราก็เจอตรงไหนเราก็แค่ลากรวมไปให้หมดครับ นี่ปั๊บนี่จะใช้กีตาร์ก็ได้เนี่ยกีตาร์เออสำหรับตรงนี้นะครับผมก็ไม่ได้ fix ว่าไม่ได้แบบอันนี้ไม่จำเป็นว่าจะต้อง ulti ให้ได้นะทุกคน เราก็เล่นไปเรื่อยๆเลย จะสลับไปใช้อย่างอื่นอย่างใช้ใช้อะไรก็ได้นะครับ เพราะว่าเราไม่ได้ต้องรีบอะไรขนาดนั้นนะครับ เพราะว่าการฟาร์มตังเราจะทำรอบให้เร็วใช่ไหมอันนี้เรามาฟาร์ม trade reroll อย่างเดียวเราก็ไปเรื่อยๆครับผม เวลามันก็ดีเหมือนกันนะ เออ มันก็ไม่ได้แบบเวลามันก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้น อ่ะนะครับสำหรับตัวฟาร์ม trade reroll ตัวแรกก็โผล่มาแล้วนะครับ เมื่อกี้ก็จะเป็นทางด้านของบอสนั่นเอง ซึ่งสำหรับความยากของด่านท่อระบายน้ำนะครับผม อีกอย่างหนึ่งก็คือไอ้หนูนี่แหละ ตัวหนูเนี่ยคือแบบเป็นตัวที่ผมรำคาญมากเลย เพราะว่ามันจะกระโดดใส่หน้าเราแล้วมันจะทำให้เรามืดนะครับ อ่ะ ซึ่งวิธีจัดการนะครับ ก็บอกเสริมไปนิดนึงนะครับ แต่ผมคิดว่าทุกคนน่าจะรู้กันอยู่แล้วนะ ก็คือถ้าหนูมันเกาะเราใช่ไหม เราก็ต้องกดตีไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะตายนั่นเองนะทุกคน เนี่ย อ่ะ ต้องระวังมันด้วย อย่าให้มันเกาะแล้วกันนะครับ เพราะว่ามันก็เป็นตัวอีกหนึ่งหนึ่งตัวนะครับ ที่มันน่ารำคาญมากๆนะฮะ ทีนี้ย้อนมาสู้กับบอสครับผม ulti ไปเลย มีอะไรก็ใช้ให้หมดนะฮะ มีใช้ไปทุก skill เลยครับผม ซึ่งบอสใน Nightmare มันค่อนข้างจะตีแรงนะทุกคนก็อย่าประมาทแล้วกันนะฮะ มันตีแรงจริงๆ ดูสิ เลือดนี่หายไปเยอะเหมือนกันนะ ก็แนะนำว่า critical จริงๆ ผม <laughs> จริงๆ ก็อยากจะแนะนำให้ทุกคนใช้ perk critical นะ เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะแรง ถึงด่านสุดท้ายหรือยัง ยังไม่ถึง ไปกันต่อครับผม ไป รวมมอนครับ ไม่มีอะไรมากตอนนี้ มีประตูตรงไหนก็เปิดให้หมดทุกคน โอเคทุกคน ถ้ามาถึงด่านสุดท้ายแล้วทุกคนไม่ต้องไปเคลียร์มอนนะ นี่นะครับ ถ้าถึงด่านสุดท้ายแล้วทุกคนไม่ต้องไปเคลียร์มอนเลยนะครับ ทุกคนก็เดินมาตรงนี้ แล้วค่อยมากดตีค้างตรงนี้เอา นี่ ตัวอะไรจะตีตัวอะไรจะเกาะเราก็ช่างมันครับ พอเรากดเสร็จปุ๊บเราก็ออกมาไล่ตีมันทีหลัง โอเค ตอนนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะทุกคน ก็เดี๋ยวเราก็จะตัดไปตอนที่เราเจอบอสเหมือนเดิมเลยแล้วกันนะทุกคน เดี๋ยวจะ time speed ให้นะฮะ โอเคครับผมตอนนี้ก็มาถึง สี่สิบ วิสุดท้ายแล้วนะทุกคนก็บอสมาแล้วนะครับมีอะไรก็ใส่สุดเลยครับผม ulti ได้ก็ ulti ไปเลย โป้งอ้าวตก map โอเคอันนี้ก็จะเป็นกรณีที่เลวร้ายที่สุดนะทุกคน เออก็คือไอ้หนูแม่งเกาะเราไงเมื่อกี้นะครับมันก็เลยแบบตกแมปอย่างนี้เออมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะแย่นะเอาจริง คือไอ้ถ้าถ้ามาฟาร์ม reroll เนี่ยไอ้บอสตรงเนี้ยสำคัญนะทุกคนต้องฆ่ามันให้ได้นะ โอเคแต่อันนี้ก็ ถือว่าโอเคอยู่นะครับผมเนี่ยผมถึงได้บอกว่า critical มันช่วยเรามากนะฮะนี่เห็นไหมฆ่าได้ทันพอดี คือ critical มันจะทำให้เราแบบ ได้ทางด้านของ damage ที่เราแบบทำไม่ทันอะไรอย่างงี้ก็ช่วยได้เยอะอ่ะเรียบร้อยครับผม รู้สึกว่าจะไม่ขึ้น cutscene แต่เราจะตก <laughs> แต่ตกมาแทนนะครับเกมแม่งโคตรมั่วเลยครับนะอ่ะนะครับทุกคนก็จบไปที่แปดนาทีนะแล้วก็ได้ตังค์ สองหมื่น เช่นกันนะครับแล้วเราจะได้ของ และเราก็จะได้ทางด้านของ trait reroll มาสามอันนะฮะ ซึ่งอันนี้ต้องบอกก่อนว่า trait reroll เนี่ยอาจจะไม่ได้ drop ทุกครั้งนะครับผมมัน drop ค่อนข้างที่จะยากเช่นกันนะสำหรับวิธีการฟาร์มตังแล้วก็ reroll ก็จะมีประมาณนี้นะครับโอเคครับผมก็สำหรับวิธีการฟาร์มตังวิธีการฟาร์ม trait reroll ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมเป็นไงกันบ้างครับทุกคนเข้าใจหรืองงตรงไหนก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์พูดคุยบอกกันได้นะครับผมใครมีวิธีใครมี trick ดีๆนะครับผมก็สามารถแชร์คอมเมนต์ในคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยนั่นเองนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมก็ฝากทุกคนกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนั่นเองนะทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ